ทุกคนวันนี้น้ำจะมารีวิวการดำน้ำเก็บขยะครั้งแรกของน้ำกันค่ะ ตื่นเต้นมาก น้ำเป็นหนึ่งในตัวแทนพนักงาน CPALL มาทำกิจกรรมจิตสาธารณะในวันทะเลโลกค่ะ เราเดินทางมาที่เกาะพะงันนะคะ มาถึงท่าเรือฝนก็ตกชุ่มฉ่ำค่ะ แต่เราก็สบายมาก ที่แรกนะคะที่เราตรงมาเลยนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้กันนะคะทำเอกสารให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกอุปกรณ์นะคะ ลองใส่เสื้อให้พอดีกับตัว ได้อุปกรณ์ครบเรียบร้อยเราก็เดินทางไป พบกับพี่ๆชมรมนักดำน้ำเพื่อการอนุรักษ์เกาะพะงันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ เขาจะมีการอบรมนักดำน้ำรุ่นใหม่ จะไปเป็นอาสาสมัครดำน้ำเก็บขยะกับเราในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ก็มาแอบดูน้องๆเขาเก็บอุปกรณ์กันนะคะ พร้อมแล้วเราก็เริ่มประชุมเตรียมงานสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ เรียบร้อยพร้อมมากเลยค่ะ เช้าวันนี้อากาศดีมากๆนะคะ ก็จะมีหลากหลายหน่วยงานมาร่วมกัน ทั้งหน่วยงานภาครัฐนะคะ NGO ชาวบ้านในชุมชนเกาะพะงัน และน้องๆนักเรียน แล้วก็รวมถึงพวกเราจิตสาธารณะ CPALL ด้วยค่ะ มากันเยอะแยะเลย แล้วก็มาถึงหน้าที่ที่สำคัญของเรานะคะ นั่นก็คือดำน้ำเก็บขยะใต้ทะเลกันค่ะ เราก็มาเปลี่ยนชุดก่อนเลยนะคะ แล้วก็เช็คถังออกซิเจน เช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมพร้อมลงทะเลกันแล้วค่ะ พร้อมมาก พร้อมมากๆเลยค่ะ ไปเลย พอลงมาใต้น้ำนะคะ โอ้โห น้ำขุ่นสุดๆเลยค่ะ ท้าทายพวกเรามากๆ แต่พวกเราก็ตั้งใจเก็บขยะให้ได้มากที่สุดเลยนะ นี่บรรยากาศใต้น้ำค่ะ มีสัตว์ทะเลตัวเล็กๆด้วยนะ น่ารักมากๆเลย ขึ้นมาแล้วค่ะ โดยขยะส่วนใหญ่ที่อยู่ใต้ทะเลนะคะ ก็จะเป็นพลาสติก กระป๋อง และอวนที่ติดอยู่กับปะการังนะคะ เราก็จะนำขยะพวกนี้มาคัดแยกนะคะ เพื่อไปผ่านกระบวนการที่ถูกต้องต่อไปค่ะ นี่เลยขยะที่ได้มาจากใต้ทะเลเยอะมากๆเลยค่ะ และยังมีขยะที่เหล่าอาสาสมัครและน้องๆพนักงาน 7-Eleven กันเก็บบริเวณชายหาดอีกด้วยค่ะ สรุปแล้ววันนี้นะคะ เราได้ขยะใต้น้ำทั้งหมด 125 กิโลกรัม และขยะบนบก 850 กิโลกรัม โอ้โห รวมกันเกือบ 1 ตันเลยค่ะทุกคน ขอบคุณที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ ลองหลงลงเล 2023 ค่ะ เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ